สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แจงจะมาพาเพื่อนๆทดลองเพาะต้นอ่อนนะคะ อ่า เป็นต้นอ่อนของเมล็ดถั่วต่างๆค่ะ ที่พี่แจงซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะคะ ส่วนมากเมล็ดธัญพืชที่เขาขายในท้องตลาดเขาจะอบนะคะ อบเพื่อที่จะฆ่าไข่แมลงต่างๆ เมื่ออบแล้วก็อาจจะทำให้การเพาะต้นอ่อนไม่งอกนะคะ แต่ทีนี้ก็อยากจะทำการทดลองดู วิธีทำต้นงอกนี้ไม่ยากค่ะ แค่เอาถั่วต่างๆเนี่ย ไปแช่น้ำหนึ่งคืน จากนั้นก็เอาไปบ่มในผ้านะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่เย็นๆนะคะ ที่ร่มเย็นๆ แล้วก็หมักเอาไว้บ่มเอาไว้จนกว่า เมล็ดถั่วจะออกรากนะคะ พี่แจงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถบอกชื่อถั่วได้ทุกชนิดนะคะ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆดูคลิปเพลินๆแล้วกันนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะทำก็ตามมาเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ขอแค่ได้เริ่มนะคะ หลังจากที่เราบ่มผ้า สามวันผ่านไปเราก็จะมาตรวจสอบดูนะคะว่ามีเมล็ดไหนงอกบ้างนะคะ สรุปก็คืองอกแค่สามชนิดค่ะ ที่งอกนะคะมีถั่วแดงญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ถั่วพินโต แล้วก็อีกชนิดหนึ่งจำชื่อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำต้นอ่อนต้นงอกนะคะ ทีหลังในคลิปต่อไปค่ะ ส่วนเมล็ดที่ไม่งอกนะคะ เราก็เอาไปทำปุ๋ยค่ะ จากการทดลองในครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีผักชนิดใหม่ๆมา ปลูกเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับร่างกายของเราค่ะ ปุ๋ยหมักที่ทำนี่นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอมีดินเยอะแล้วก็จะเอาไปหมักกับดินค่ะ การหมักปุ๋ยในดินเนี่ยมันจะย่อยสลายเร็วกว่า หมักแค่หนึ่งเดือนก็ใช้ได้แล้วค่ะ งานที่สวนชิ้นต่อไปก็คือการทำผักบุ้งงอกค่ะ วิธีทำเนี่ยมีบอกไว้ในคลิปเก่าๆนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปหาดูได้ค่ะ อายุเก็บเกี่ยวของผักแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ บางอย่างก็ สามสิบ วัน บางอย่างก็ สี่สิบ กว่าวัน อย่างผักบุ้งงอกนี้ก็แค่ เจ็ด วันค่ะ การที่เราทำสลับกันอย่างนี้ก็ทำให้เราได้มีผักไว้รับประทานตลอดทั้งเดือนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะ หมุนเวียนผักให้ดีๆ บางครั้งนะคะ ผักที่พี่แจงปลูกเนี่ย มันโตไม่ทัน พี่แจงก็จะทำผักที่อายุสั้นๆเสริมนะคะ อย่างบางวันเราก็เพาะถั่วงอก บางวันก็ต้นอ่อนถั่วเขียว นะคะ บางครั้งก็ต้นอ่อนผักบุ้ง หรือไม่ก็ต้นอ่อนทานตะวัน สลับกันไปอย่างนี้ค่ะ ทำให้เรามีผักกินตลอดไม่ขาดตอนนะคะ การเพาะต้นอ่อนนี่นะคะ สำคัญที่แสงค่ะ แสงนี่คือตัวทำให้ต้นยืดนะคะ ถ้าเราต้องการให้ต้น ยาวเร็วๆ แล้วก็ปิดให้ทึบ แต่ขอให้มีอากาศถ่ายเทนะคะ ต้นงอกต่างๆเนี่ย เขาไม่ เขาจะไม่ชอบน้ำนะคะ ถ้าเรารดน้ำเยอะๆเนี่ยจะทำให้เขาเน่าตายได้ค่ะ ต้องระวังดีๆนะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ